ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟ ครึ่งเดือน หลังนะคะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะวันนี้แหละค่ะ วันเลขมงคลจะมีโชคดี ให้กับทุกๆ สิบสอง ราศีนะคะ ตามที่อยุ้ยชี้แนะนะคะ ขอให้ กายใจแข็งแรงนะ มีความสุขรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกท่านค่ะ อันนี้ธนูนะคะ ตัวตนของตนเอง ไปเกี่ยวข้องกับปุตตะนะ ในเรือนของดาวอังคารปุตตะเลือดลมกล้าขยันตนเองกับความมั่นคง อันนี้ก็มั่นคงในรถหลักทรัพย์ บ้านที่ดินด้วยสติปัญญาความรู้ นำมาให้ก่อเกิด พี่ดอกออกผล เป็นโครงการที่ไปสู่ความสำเร็จเป้าหมาย ตนเองค่ะด้วยเลือดลมกล้าขยัน ความขยันนั้นก็มีไปเกี่ยวข้องกับ เพศตรงข้ามนะหุ้นส่วนคู่ค้า อังคารในเรือนพุธนะพุธคิดพูดคุยขีดเขียนตัวเลข พุธสื่อสารแล้วเป็นพุธหุ้นส่วนแล้วก็การงานเจรจาการค้าคล่องเลยค่ะมีไอเดียคิดฝันกระตุ้น ให้ผ่านพ้นอุปสรรคการแข่งขัน มั่นคงเข้มแข็งด้วยลาภนะคะ ก็เริ่มต้นที่ตนเองได้ใช้ปัญญาความรู้ ด้วยตนเองนะมี บุญบารมีด้วยบุญเก่านะคะ ก็ พุธ กรรมอาชีพนะด้วยเลือดลมขยัน กระตุ้นตนเอง ให้ไปสู่ ความ ที่เหน็ดเหนื่อยน้อยลงเข้าเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เริ่มต้นด้วยแก้ไขด้วยสติปัญญานะ ก็ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงอันนี้มั่นคงแล้วกับลาภผลก็จะต่อยอด ถ้า ฝันไว้ก็ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ พุธราหูวุ่นวายบ้างนะเกี่ยวข้องกับ การเงิน การหาจากการงานการสังคมงานออนไลน์ ถ้า จะเก็บได้นี้ ก็มีโอกาส อย่างน้อยก็ มีความมั่นคง ของหลักแหล่งที่อาศัยแล้วนะคะ ที่เหลือเป็นลาภผลฟลุกๆด้วย บุญเก่าให้มาค่ะ พุธ พฤหัสอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรคู่ประสบการณ์โอกาสได้ลุ้นได้เสี่ยงได้ลอง ก็ สุข จากทางไกล ออนไลน์ทางกระการค้าการเดินทาง อันนี้ได้พบกับ การได้รับการ สนับสนุนกับตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่ ให้ความมั่นคงกับ ฐานะการงานอาชีพนะคะ ได้รับการสนับสนุน โอกาส ได้เสี่ยงได้ลุ้นค่ะ โชคดีค่ะ